ข้าวที่เรากินทุกวันอาจส่งผลต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิด จบคลิปนี้ คุณจะได้รู้ว่าข้าวแบบไหน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดพุง และทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นทันที เรามักทานข้าวกันอยู่ สาม แบบ หนึ่ง ข้าวขาว ข้าวขาว เป็นข้าวที่ผ่านการขัดสี จนเหลือแต่เมล็ดข้าว ค่า จี ไอ สูงมาก ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็ว สอง ข้าวกล้อง มีครบทั้งเมล็ด ทั้งเมล็ดข้าว รำข้าว และจมูกข้าว ไม่มีการขัดสีเพิ่ม จึงคงสารอาหาร อย่างเช่น วิตามิน บี แร่ธาตุ และมีไฟเบอร์สูง ช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาลค่ะ มีค่า จี ไอ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สาม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มี สอง แบบนะคะ แบบขัดสีเหมือนข้าวขาว และแบบไม่ขัดสี ได้ประโยชน์สูงสุดเลือกแบบไม่ขัดสีนะคะ เพราะยังคงสารอาหารครบถ้วน ที่สำคัญข้าวไรซ์เบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน อี ธาตุเหล็ก และก็ไฟเบอร์ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และก็โรคมะเร็งค่ะ แล้วทำไมข้าวไม่ขัดสีถึงดีกว่า เพราะว่าข้าวไม่ขัดสี มีไฟเบอร์สูง ช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาล ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งเร็ว และทำให้เราอิ่มนานขึ้นค่ะ ลดความอยากอาหารด้วย แล้วคุณล่ะคะ เลือกได้หรือยัง จะทานข้าวกล้อง หรือทานข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบไม่ขัดสี มันคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เซฟเก็บไว้ และก็แชร์คนที่คุณรักนะคะ เพราะสุขภาพดี เริ่มต้นจากจานข้าวของคุณนี่แหละค่ะ